โอ้โหบุกบุกเยอะก็จริงแต่ว่ากลายว่าเราโดนท้ายเกมเราอืมมี
อ่า ก็ก็มันเป็นฟุตบอลแหละโอเคเราเราก็มีโอกาสเป็นผู้ชนะเหมือนกันแต่ว่าเกมมันเปลี่ยนเป็นเป็นประตูไม่ได้อะไรเงี้ยแล้วก็สุดท้ายก็
อืม อืม อ่าฮะ
ก็โดนเขายิงสองประตูในช่วงท้าย
อืมจบจบสิบห้าเกมที่นำห่างเก้าคะแนนโอเคปะในความรู้สึก
ก็ ก็ก็โอเคนะด้วยที่วันนี้อาจจะแบบ
อืม
ทีมที่ทีมที่ตามมาอะไรเงี้ยอาจจะแบบทำไม่ได้แบบชนะอะไรเงี้ย
อืม ครับ
ใช่ก็ ก็โอเคถึงแม้ว่ามันจะแพ้วันเนี้ยแต่ว่า
อืม อืม
มันเก้าคะแนนมันก็มันก็เป็นส่วนต่างที่มันเยอะเหมือนกันแต่ว่า
ครับ
แต่ว่ามันก็ยังมีงานหนักรออยู่มันไม่ได้บอกว่าแพ้วันนี้แล้วมันจะจบเลยหรือว่าถ้าชนะวันนี้แล้วมันจะมันจะจบไปแล้วอะไรเงี้ยก็ยังไม่จบ
อืม ครับ อืม ภาพรวมกับตัวเองว่ายังไงครับสิบห้าเกมนี้แบบที่กับเจลีก
ก็เกม มาก็รู้อยู่แล้วว่ามันหนักอะไรเงี้ยก็ก็พยายามทำงานหนักแล้วก็
อืม
คือมันก็มีทั้งดีและไม่ดีแหละมีช่วงที่มันแบบ
อืม
เฟลมันมั่นใจมันเสียใจคือมันก็มีหลายอารมณ์อ่ะ
อืม
ทีมแพ้ด้วยตกรอบลูวานครับหรือบางเกมชนะ
อืม
ยิงได้อะไรเงี้ยคือมันมีหลายความรู้สึกอะไรเงี้ยแต่ว่า
อืม
โอเคถ้าถ้ามองใน ในส่วนตัวอะไรเงี้ยโอเคก็ ก็ยังค่อยๆพยายามแบบ
อืม
ปรับตัว มันยังมีอะไรให้มันเรียนรู้อีกหลายอย่างอะไรเงี้ยใช่
ฮะ ฮะ โอเค